ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ขอนำเรียนผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568
โครงการพัฒนาบุคลากรในการจัดทำสื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้
ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ร่วมกิจกรรมโครงการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สกร ระดับอำเภอบรบือ เพื่อพัฒนาทักษะบุคลากรในการออกแบบ และผลิตสื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โดยนายอำนาจโตน้ำ ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอบรบือ มอบหมายให้นางสาวฐานิตธรรมโคตรบรรณารักษ์ เป็นวิทยากรและรับผิดชอบโครงการ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม
ส่งเสริมผู้รับบริการให้สามารถใช้สื่อนวัตกรรมในการเรียนรู้
วันที่ 1 สิงหาคม พศ 2568 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ จัดกิจกรรมบ้านหลังเรียน ด้วยนวัตกรรมบอร์ดเกม เดินทางผ่านวรรณคดีไทย ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 5 สิงหาคม 2568 ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ได้นำนวัตกรรม วังเสริมการอ่าน Read Craft Reflect RCR นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุก ผ่านกระบวนการ คิด สร้าง สะท้อน อ่าน สร้าง สะท้อน โดยจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรม แคปชั่นสุดปังจากหนังสือเล่มโปรด กิจกรรม บอกรักหนังสือ
กิจกรรมส่งเสริมบุคลากรในการใช้สื่อเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนรู้ วันที่ 27 สิงหาคม 2568 ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ จัดกิจกรรมแนะนำแอป MKM Mobile Library ณ ตลาดนัดบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม
ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุด กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ วันที่ 5 สิงหาคม 2568 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ จัดกิจกรรมรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมทำได้ให้เลย การทำดอกมะลิจากลวดกำมะหยี่ เนื่องด้วยวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมแคปชั่นสุดปังจากหนังสือเล่มโปรด กิจกรรมบอกรักหนังสือ ให้กับกลุ่มเป้าหมายได้ร่วมกิจกรรม ได้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนโนนแดงวิทยาคม โดยมีนายพุทธิพงษ์จันดาโชติรองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนแดงวิทยาคม เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงเรียนโนนแดงวิทยาคม ตำบลโนนแดง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม กิจกรรมเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมบ้านหลังเรียน
โครงการห้องสมุดกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชน วันที่ 27 สิงหาคม 2568 นางสาวชยาดาแสงพดุง และนางสาวฐานิตธรรมโคตรบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ นางจรุวรรณคุมตบุตร ครูศูนย์การเรียนรู้ตำบลดอนงัว จัดกิจกรรมทำพวงกุญจารูปดอกทิวลิปจากเศษผ้า และกิจกรรมสร้างแพลตฟอร์มการค้าจากสื่อออนไลน์ ตามโครงการห้องสมุดกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ณ ห้องสมุดเชื่อมความรู้สู่อนาคต บ้านดอนงัว หมู่ที่ 2 ตำบลดอนงัว อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม
พัฒนามุมห้องสมุดทุกแห่งให้มี มุมภูมิถิ่น เป็นศูนย์ข้อมูลท้องถิ่น ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ จัดกิจกรรม มุมภูมิถิ่น ให้ความรู้แก่เยาวชน เกี่ยวกับอำเภอบรบือ ณ บริเวณชั้น 2 ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม
จัดทำความร่วมมือกับภาคเครือข่ายในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิต MOU ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภอบรบือ ได้จัดทำความร่วมมือกับภาคเครือข่ายในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิต MOU ระหว่างห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอบรบือ กับโรงเรียนโนนแดงวิทยาคม โดยมีนายพุทธิพงษ์จันดาโชติรองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนแดงวิทยาคม เป็นผู้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนโนนแดงวิทยาคม ณ โรงเรียนโนนแดงวิทยาคม ตำบลโนนแดง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม
วันที่ 15 สิงหาคม 2568 นางสาวชยาดาแสงพดุง และนางสาวฐานิธรรมโคตรบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ นำโดยนายอำนาจโตน้ำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือ ให้การต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือก หน่วยงานสถานศึกษา ประเทศห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารียอดเยี่ยม ประจำปี 2568 โดยนางชนกพร จุฑาสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานกรรมการพร้อมคณะ ร่วมลงพื้นที่เพื่อพิจารณาผลงานณห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม
ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ขอจบการนำเสนอ ผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนสิงหาคม พศ 2568 ขอบพระคุณค่ะ